สวัสดีครับ พบกับผมชาติชายนะครับ กับช่องวรินทรChannel นะครับนะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีอะไรแปลกใหม่มาให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูอีกแล้วนะครับนะ วันนี้ผมก็จะมี Ford Ranger นะครับนะ Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับ เป็นตัว Wildtrak แล้วนะครับ ยังพร้อมกับชุดแต่ง Off Road จาก ศูนย์ Ford เลยทีเดียวนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูกัน รอบๆนะครับ ฝากกันกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติ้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 งนะครับนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตรถให้ได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Ford Ranger นะครับนะเป็นตัว กระจังหน้าใหม่แล้วนะครับ ก็คือตัวเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ Turbo นะครับ เป็นตัว Wildtrak นะครับ เป็นตัว Wildtrak สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ ก็โฉมตัวนี้เนี่ยนะครับ มาดับแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ยังเอกลักษณ์ของโลโก้ Ford ใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ที่จะพิเศษก็คือ หนึ่ง ชุดแต่ง Off Road เนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัว ครอบไฟนะครับทำให้ดูดุดันยิ่งขึ้นนะครับนะเพราะ Ford เนี่ยเขาการันตีเรื่องการแกร่งอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับนะในส่วนของไฟเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับนะมาพร้อมกับไฟตัดหมอก โปรเจคเตอร์เช่นกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยดูดุดันเลยใหญ่โต หลายๆคนจะมองว่าทำไมมันสูงใหญ่จังคันนี้นะครับ ปกติไม่เคยเห็นอย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นแล้วว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดแต่ง Off Road นะครับสำหรับคุณผู้ชมหรือท่านไหนอยากได้รถ Ford Ranger แต่งแบบ Off Road ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเนี่ยคันนี้เลยนะครับคันนี้เลยบอกเลยรถคันนี้มือเดียว สวยกิ๊บนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับนะที่สำคัญนะครับ book service ครบนะครับไมล์แท้ด้วยนะครับไมล์แท้ด้วยนะสำหรับ body เองนะครับคันนี้เนี่ยบอกเลยสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับก่อนดูห้องเครื่องคันนี้จะเป็นสีเทานะครับ ตัว body สีเทานะครับนะบอกเลยดุดันสไตล์สปอร์ตแน่นอน อ่าโอเคครับสำหรับห้องเครื่องนะครับคันนี้เรามีการล้างทำความสะอาดเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าห้องเครื่องกิ๊บนะครับห้องเครื่องกิ๊บเนี่ยนะครับ ครับหัวนงหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับได้ body เดิมสวยกริบเลยที่สำคัญรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวนะครับการันตีจากเต็นท์วรินทร์เลย นะครับด้วยเครื่อง สองพัน เนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับงั้นหมดห่วงเรื่องการอัตราการเร่งหรือว่าการขับขี่เนี่ยเบาสบายเหยียบนี่พุ่งปุ๊ดเลยนะครับ Ford เขาก็จะมีเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับหลายๆคนที่เคยใช้แล้วก็คือพวงมาลัยเขาจะเบาเป็นพิเศษนะครับจะเบาเป็นพิเศษนะ โอเคเราดูข้างหน้าไปแล้วนะครับว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับตัวไฟนะครับสไตล์ดุดันแล้วก็จะมีในส่วนข้างหน้าเขาก็จะมีเซ็นเซอร์กันชนมาให้นะครับสี่จุดด้านหน้าหมดห่วงเรื่องการถูกชนหรือว่าจะไปชนคนอื่นแน่นอนนะครับอันนี้การันตีจากผมเลยนะครับนะแต่การขับขี่ก็ควรจะระมัดระวังไว้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราผมพาไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับ Ranger Wildtrak คันนี้ อ่าสำหรับด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับด้านข้างอย่างที่ผม พูดไปเลยนะครับเขาแต่ง Off Road มาแล้วได้อะไรมาบ้างหนึ่งนะครับแม็ก Off Road นะครับขอบในขอบยี่สิบนะครับขอบยี่สิบมาพร้อมด้วยยาง Off Road นะครับบอกเลยลงเขาลุยเขาติดหล่มติดโคลนอันเนี้ยการันตีนะครับวิ่งสบายนะครับเห็นยางใหญ่ๆอย่างเงี้ยวิ่งบนท้องถนนธรรมดานะครับก็วิ่งนิ่มเงียบนะครับนะวิ่งเงียบไม่มีแบบเสียงหอนขึ้นนะครับมั่นใจได้เลยเนาะในส่วนของด้านข้างนะครับก็หรูหรานะครับถึงแม้จะเป็น Off Road ก็ตามแต่ก็ยังคงความเป็นสปอร์ตอยู่นะครับสวยหรู ตัวตีโป่งออกมานะครับฝาครอบ แก้มข้างเนี่ยสีดำนะครับตัดด้วยหมุดสีเงินนะครับหรูหรา นะครับนะแล้วก็ในส่วนของเอกลักษณ์เลยนะครับตรงนี้ Ranger นะครับ Ford Ranger แกร่งนะครับแกร่งบอกเลยนะครับสติกเกอร์ Wildtrak นะครับอ่าแล้วก็ Wildtrak จะมีเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือในส่วนของ rack หลังคานะครับ rack หลังคาเนาะแล้วก็ตัวนี้เขาก็จะออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับบันไดข้างเป็นคอมเมนตัดดำนะครับดุดันบอกเลยดุดันตัดกับสีเทาตัวรถมาก นะครับส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัว Wildtrak เองเขาก็จะมีในส่วนของ roll bar กระบะท้ายมาให้เป็นตัวสไตล์ Wildtrak เลยนะครับตัวนี้สวยหรูนะครับบอกเลยสวยหรูราคาหลายๆคนอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวเราดูภายในกันก่อนดูด้านหลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาบอกราคากันว่าไอ้ Ford Ranger ปีสิบแปดตัวนี้เนี่ยเครื่อง สองพัน นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบดีเซลเนี่ยนะครับวรินทร์เนี่ยวางขายอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามารับชมภายในกันลองดูภายในกันว่าเป็นยังไงดุดันไหมนะครับสวยเหมือนภายนอกไหมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังนะครับภายในก็หรูหรานะครับสไตล์ Ford Ranger Wildtrak เลย อ่าเสียงสตาร์ทเครื่องเนี่ยเงียบกริบนะครับโอ้เปิดมาเพลงดังเลยนะครับ บอกเลยว่าเครื่องเสียงคันนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger ระบบเครื่องเสียงเนี่ย เยี่ยมนะครับเยี่ยมนะ Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้ผมจะแนะนำนิดนึงเพราะเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบตัวนี้จะเป็นตัว เกียร์ออโต้สิบ speed แล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง Ranger นะครับเขาก็จะมีในส่วนของ Airbag นะครับถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้านะมาพร้อมคอนโซลหน้าเป็นหนังสไตล์ Wildtrak นะครับเป็นตัวปักด้ายสีส้มนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ อ่าตัว Wildtrak ด้านหน้านะครับในส่วนของช่องลมเองนะครับเขาก็จะมีตัวคอมเมียนครอบมาก็จะสวยหรูสไตล์สปอร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะผู้โดยสารด้านข้างนะครับเขาก็จะเป็นเบาะหนังคาดสีดำนะครับปักด้วยด้ายสีส้มนะครับก็จะเป็นสไตล์ Wildtrak ตัวเบาะเองก็จะเป็นตัวปัก Wildtrak ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเบาะด้านข้างผู้โดยสารเนี่ยจะยังเป็นในส่วนของเบาะ manual นะครับอยู่นะครับเบาะ manual อยู่นะครับในส่วนของประตูข้างเองนะครับตัวเปิดเนี่ย ก็จะเป็นคอมเมียมอีกเช่นกันนะครับคอมเมียมอีกเช่นกันนะในส่วนของตรงโซนกลางกันบ้างโซนกลางเนี่ย ที่พักแขนนะครับไม่ว่าเป็นที่พักแขนจอกลางนะครับตัวนี้จอกลางจะเป็นระบบ touch screen นะครับจะเป็นระบบ touch screen แล้วก็จะมีในส่วนของระบบนำทาง Navigator มาให้แล้วนะครับเป็นภาษาไทยนะครับอ่านง่ายนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยที่สำคัญแอร์เลยแอร์จะเป็นในส่วนของ ดิจิตอลออโต้แยกซ้ายขวานะครับมีการปรับโหมดออโต้ได้ด้วยนะครับในส่วนของหัวเกียร์เอ้ยหัวเกียร์เขาก็จะมีเป็นการปรับเกียร์ในส่วนของ manual อีกเช่นกันนะครับเกียร์ออโต้สี่ speed เขาก็จะมีในส่วนบวกลบด้านข้างนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็ส่วนกลางก็แบ่งกันสัดส่วนได้ดีเยี่ยมนะครับที่สำคัญคันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ keyless เป็นระบบ push start นะครับเป็นระบบ push start นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างเพราะว่าส่วนกลางหลายๆคนก็ศึกษามาแล้วพอสมควรแหละผมว่านะครับหลายๆคนอยากรู้ว่าคันนี้มันสวยไหมมันกริบไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหน้าไอ้ดู พวงมาลัยกันนะครับ โอเคครับมาดูในส่วนของพวงมาลัยก่อนเดี๋ยวดูส่วนมาลัยพวงมาลัยเนี่ยผมขอย้อนกลับไปตรงหัวเกียร์นิดหนึ่งนะครับอย่างคันนี้เนี่ยนะครับหัวเกียร์เนี่ยอย่างที่แจ้งมันเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับเครื่องสองพันเทอร์โบเนี่ยเขาก็จะมีส่วนเครื่องหมายบวกลบนะครับเป็นเอาไว้แล้วว่าสำหรับในการทดเกียร์หรือ สับเกียร์ขึ้นนะครับนะมีให้สะดวกสบายสไตล์สปอร์ตนะครับ นะแล้วก็ดูหัวเกียร์อย่างชัดเจนว่าไม่มีรอยถลอกนะครับนั่นก็คือการใช้งานน้อยมากนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยใช้ไม่โทรมเลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยล่ะพวงมาลัยนะครับอย่างที่แจ้งไม่มีสึกนะครับ ไม่สึกไม่ช้ำไม่ลอกไม่ขาดนะครับพวงมาลัยถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากในการใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเองก็จะสวยหรูนะครับสีสันสวยหรูเลยนะครับที่สำคัญอย่างที่ผมแจ้งนะครับคันนี้จะเป็น มีกล้องหลังมาให้นะครับกล้องหลังก็หมดห่วงเรื่องการถอยหลังนะครับในการขับขี่ ที่สำคัญ Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับของฝั่ง คนขับขี่นะครับเบาะไฟฟ้านะครับปรับง่ายสะดวกสบายนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้านะครับแล้วก็นั่งสบายนะครับไม่อึดอัดนะครับไม่อึดอัดนะส่วนโซนกลางตรงนี้เขาก็จะมีตัวพักแขนกับที่วางแก้วมาให้นะครับที่วางแก้วมาให้ก็สะดวกสบายต่อผู้โดยสารด้านหลังด้วยเวลาซื้อเครื่องดื่มเอ่ยซื้ออะไรเอ่ยอย่างเงี้ย เราสามารถวางช่องกลางได้เลยนะครับถือว่านั่งสบายในส่วนของด้านหลังเองเนี่ยเขาก็จะมีช่องพอร์ต สิบสอง โวลต์นะครับที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็เป็นพอร์ตไฟบ้าน นะครับมาให้นะครับต่อการใช้งานบางท่าน สุภาพสตรีนะครับนะบางทีเราต้องใช้ปลั๊กไฟบ้านอย่างเงี้ยทำผมนะครับไดผมอันนี้เขามีช่องมาให้แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าเราสะดวกสบายนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไป รีบร้อนสามารถแต่งตัวในรถได้นะครับนะ โอเคด้านหลังก็สะอาดสะอ้านนะครับเบาะเบอะไม่ช้ำนะ นะครับเบาะปีกไม่ทรุดนะครับเบาะไม่ทรุดไม่มีรอยฉีกขาดสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าท่านไหนซื้อไปบอกเลยคุ้มคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่าในส่วนของฝาท้ายนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับเอกลักษณ์ของ Wildtrak อย่างที่แจ้ง roll bar นะครับแล้วก็มีตัวกันกระแทกด้านท้ายนะครับนะในส่วนของฝั่งท้ายเองก็จะมีส่วนกันชนหลังนะครับกันชนหลังนะแล้วก็จะมีส่วน เซ็นเซอร์นะครับสี่จุดนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ไว้ให้นะครับปลดห่วงเรื่องการถอยและที่สำคัญก็จะมีในส่วนของ กล้องท้ายมาให้ด้วยนะครับนะนั่นก็หมายความว่าสุดยอดของความปลอดภัยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นเซ็นเซอร์นะครับตัว ฝาท้ายเองนะครับก็เบานะครับไม่หนัก นะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับรอยตำหนิจากโรงงานอยู่ครบนะครับไม่ใช่เป็นรอยแต้มสีนะครับคันนี้ล้างทำความสะอาดตั้งขายนะครับนะหลายๆคนคงอยากรู้ราคาแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่านะครับว่าวรินทร์ตั้งขายเท่าไหร่ โอเคนะครับผมว่าหลายๆคนดูไปจนครบถ้วนแล้วอยากจะรู้ราคาจะแย่อยู่แล้วนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซลเทอร์โบนะครับนะเป็นตัวสี่อสี่ประตูเกียร์ออโต้สิบ speed นะครับเกียร์ออโต้สิบ speed มาพร้อมชุดแต่ง Off Road เลยนะครับหลายๆคนบอกจะแพงไหมนะครับบอกเลยเราขายเท่ากับราคาเดิมๆนะครับวรินทร์วางขายหรือตั้งขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับที่สำคัญนะครับลูกค้าออกรถคันนี้เนี่ยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยจัดได้ล้นๆนะครับผ่อนก็ไม่แพงนะครับเรามีใน rate ของอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับในกลุ่มลูกค้าที่มีเครดิตดีเนี่ยรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะพีคยิ่งกว่านั้นมีแคมเปญใหม่เข้ามาดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เองก็มีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมท่านไหนลูกค้าท่านไหนอยากทราบข้อมูลรายละเอียดการออกการเช่าซื้อเนี่ยสามารถคอมเมนต์ทักเข้ามาได้เลยอยากออกรถนะครับต้องทำยังไงทักเพจวรินทร์เข้ามากดติดตามนะครับช่องวรินทร Channel กดติดตามนะครับเพจ Facebook วรินทร์นะครับนะแล้วก็ช่วยกันกดแชร์กดกระดิ่งกันติ้ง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 ด้วยนะครับนะสำหรับคันนี้เนี่ย ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท นะครับลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะครับอยู่ต่างจังหวัดต้องทำยังไง เพียงแค่ยกสายโทรหาผมแค่นั้นเองเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านเลยนะครับเรื่องผ่านไม่ต้องหยุดงานไม่ต้องรายงานมารับรถเดี๋ยวผมเอารถสไลด์ขึ้นไปให้นะครับที่สำคัญฟรีไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านก็ฟรีนะครับจะส่งรถก็ฟรีนะครับนะบอกเลยมีแต่ฟรีนะครับนะแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีกหนึ่งปีฟรีอีกเช่นกันนะครับนะโปรโมชั่นดีๆจัดหนักจัดเต็มจากทางเต็นท์วรินทร์วันนี้ไม่ควรพลาดการันตีครับสวยกิฟนะครับนะไปเอารถซื้อรถไปแล้วนะครับมีใครติโอ้รถวรินทร์นะครับมีชนมาบอกเลยถ้ามีผมยินดีซื้อคืนเต็มราคานะครับรถไม่สวยจริงไม่กิฟจริงไม่กล้าให้เจ้าหน้าที่ไปเซ็นที่บ้านนะครับไม่กล้าส่งรถไปให้ลูกค้าที่บ้านนะครับนะบอกเลยลูกค้าเจอปุ๊บถูกใจรับรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอฝากช่องวรินทร์ไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับชาติชายนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งติ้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 งนะครับแล้วก็ไปกด ถูกใจในเพจด้วยนะครับเพราะเพจเราก็จะลงรถเข้าใหม่ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ